สวัสดีครับ ฮัลโหล
แอบข้างนู้นตอนนี้คือ ต่างจง
ต่อรังอะไรยัง
อย่างรวมมิตรเลย น้ำดึงยาดึง
สวัสดีครับ
ปืนความลำ
วันนี้ พา ทุกท่านมาเยี่ยมพังเอเชียครับ พังเอเชีย ทีมงาน Changhai Thailand ครับ อยู่กับควาน อยู่กับควานยุ่งครับ ไม่ จะช้างล้ำลักของน้อยอ่ะ
นักไหนโอ้เป็นกองน้ำ
นัวอยู่ อ้วนถวนสมบูรณ์มากับเลี้ยงครับดูย่าน้ำครับ เนี่ยครับ อยู่กับขวานยุ่งครับ สมซักรอบกันครับ ดูครับเอาย่ามาฝาก นะครับ ไปเชียมามามา มาเชียมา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  มา มานี่มามามาเรียบนะ
มาเมื่อ
เข้าไปพลั่ว เถื่อเว้ย
มาเอามาเอาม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 า
โลโน่นนี่ปลัดใส่หัวออกมาอ่ะ
ไม่รู้ มาเมื่อ
ป้องเตือนเอามา
มาเมื่อ มามามา มาเมื่อ โอ้แม่อย่าเข้าไปเหยียบมาตั้งทีนะ มาเอ็ม
พ่อยนี่ไม่อยากเก็บทีนะ
มา
พ่อย
ขวานุ่มปักมดอ่ะ มาเมื่อเอ็ม
ยอบ
เอา
ยอบเรงอ่ะจัง
มาเอามาเมื่อ
กัดทรุมอยู่ไอ้มึง
มาเอามาเอามาเมื่อ เมื่อ
เด้มากินน้ำไป
ต้องตามแล้วเนาะ มาเมื่อ มามามา เมื่อ
ช้างลากไม้แต่อ้วนถวนสมบูรณ์ครับ
มาเมื่อเอ็ม เดี๋ยวแบ่งนู้นทำได้เก็บ มาเมื่อ
โน่มาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้ว
เอา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโน่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอา มากินนี่มา บำรุงมามามาเมื่อ เมื่อเอาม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 า เมื่อ เอ็ม มาเมื่อ เยี่ยเป็นรอยอ่ะ เมื่อ มาเมื่อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เมื่อ
เราวัวมาแล้ว
มาเอ็มมาเอ็ม มาเมื่อมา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 เอาเมื่อ มา มาเมื่อ
อย่างที่ได้บอกกล่าวไปนะครับว่า ช้างอยู่กับธรรมชาติ ผูกโซ่ผูกเชือกยาวอยู่กับแหล่งน้ำอยู่กับแหล่งหญ้า แล้วก็ได้ทำงานได้ออกกำลังกายได้เดิน โรคภัยไข้เจ็บไม่ค่อยมีครับแต่ว่าถ้าช้างที่ว่าอยู่กับที่ยกโรงให้อยู่ ล่ามอยู่กับที่แล้วตัดหญ้าให้กินถึงจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ก็ ล้มมาหลายเชือกแล้วครับเพราะว่า ไม่ได้เดินไม่ออกกำลังกายครับกล้ามเนื้อมีปัญหาครับกล้ามเนื้อมีปัญหากับกระดูกครับ มาเมื่อเอ็ม ไปแล้วตาปนแล้วไม่ก้าวแล้วคลาด มีปัญหากับกระดูกมีปัญหากล้ามเนื้อครับรับน้ำหนักตัวไม่ไหวครับถึงจะอ้วนท้วนสมบูรณ์นั่นก็ผลสุดท้ายก็ ล้มตายครับ นะครับ แล้วก็มาบอก บางคนมาเที่ยวพูดนะครับทำให้ทีมงานช้าง เกิดความ แตกแยกกันนะครับถ้าสมองความคิดตามไม่ทันครับพวกไอ้ เลือบรินมู่มากาเกยทั้งหลายครับที่ว่าไม่ได้ คลุกคลีกับช้างนะครับ แล้วก็ เข้ามาชื่นชม ในคราบของ FC ครับแล้วก็มาบอกว่าช้างสุรินทร์อยู่สบายช้างใต้ ทารุณนะครับ ช้างสุรินทร์ คนเลี้ยงช้างช้างใต้ช้างเลี้ยงคนนะครับคนพวกนี้โชว์โง่ครับพูดตรงๆเลยว่าโชว์ความโง่ครับนะครับ นี่ก็พูดว่าอย่าโชว์โง่อย่าโชว์โง่ครับอย่าโชว์โง่คิดว่าตัวเองฉลาดนะครับ คุณไม่รู้เรื่องเลยครับว่าความจริง ของช้างมันอยู่แบบไหนครับ นะครับ แล้วก็มาโอ้ยเหมือนกับว่าเป็น นักวิชาการนะครับเดี๋ยวตำหนิติเตียนคนที่ว่าเขาอยู่กับช้างมาตั้งแต่ ยมแต่อ่อนแต่ออแต่เยาว์ครับ เขาอยู่กับ ก็มีครูบาอาจารย์ครับนะครับ ไม่ใช่ว่ามาเดี๋ยวพูดส่งเดชเหมือนกับว่า พวกคุณนะครับ ก็เรียกว่าโชว์โง่ครับ นะครับ ดูครับ ความ ย่อย ความสวยงามของพังเอเชียครับ นั่นน่ะยากกินนะ แน่นตึบเลยนะ แน่นตึบเลย
นั่นละที่บอกว่านั่น แต่มันยากได้ด้วย
ยากดีแล้วหน้าเต็มเปรี้ยเลยโล นะครับบอกพูดนะครับ เข้าใจว่าโลกโซเชียลครับแต่ว่าพอว่าแม่นมาแบบพวกเรา คือพวกคนเลี้ยงช้างด้วยกันนะครับทางภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานครับเขารู้เขาปรองดองเขารักกันดีครับนะครับเขารู้ ธรรมเนียมประเพณีการเลี้ยงช้างแต่ละภาคเป็นแบบไหนครับแต่ว่าพวก FC พวกเนี้ยครับเม่นเข้ามางีเหงาโชงโง่ครับพอเราตอบเม่นไปแบบเจ็บๆแรงๆบ้างครับโกรธไม่พอใจครับโกรธไม่พอใจนะครับออกรู้อาการคนพวกนี้มองผ่านไปครับไม่ใช่เคยว่าอะไรครับไม่จำเป็นต้องเข้ามาเม่นไม่จำเป็นต้องเข้ามาโชว์โง่ก็ได้ครับนะครับเพราะแล้วช่องนี้คือดีมากคือดีตอบแรงมากคือแรงแรงไปครับนะครับ ผมไม่ใช่พระเอกครับผมบอกง่ายนะครับแล้วก็บอกแล้วไม่ได้หากินกับ FC ครับนะครับ FC โง่โง่ FC จอบโจโง่ก็ให้ไปโง่แต่พวกคุณครับนะครับ เม่นเข้ามาครับ FC ช่องนี้ก็คือส่วนมากก็จะมีแต่คนเลี้ยงช้างจริงๆครับนะครับเพราะฉะนั้นเม่นเข้ามาแบบโชว์โง่ระวัง คนเลี้ยงช้างด้วยกันน่ะที่ว่าติดตามอยู่ช่องนี้ครับจะตอบไปแบบไอ้หูตาสว่างหูตาแจ้งคุณก็ไม่ต้องมาโกรธครับ ฮะ อ๋ออะไรใช่ไหม เราเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมากับช้างโอ้โหมาจะพูดตำหนิติเตียนกันคุณไม่ได้เคยมาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายช้างวิ่งวิ่งจับกันเป็นวันเป็นคืนนะครับ ไอ้นี่หนังกับทีโอ้ยช้างสงสารช้างสงสารน้องช้างโอ้ย พอเดี๋ยวพอ เดี๋ยวพอ ช้างทำช้างกระทืบนะครับ แต่พอสุดท้ายก็ ทรมานช้าง โอ้โห ความฉลาดของคุณครับ พยายามทำตัวให้ฉลาดจริงๆแล้วก็คือ ปากพวกช้างก็พูดภาษาไม่ครับภาษา วัยรุ่นครับโชว์โง่ครับอย่าโชว์โง่ครับอย่าโชว์โง่ โอ้ย นะครับ บอกเลยเอาเวลาไปดูแลบริหารงานตัวเองครับไม่ให้เป็นหนี้เป็นสินครับพอเป็นหนี้เป็นสินแล้วทีนี้มันจะดิ้นกันยาวครับไม่ใช่ไซครับต้องไปกู้เพื่อที่เอาเงินมาปลดหนี้ปลดสินจ่ายแบบโน้นแบบนี้ต้องวิ่ง statement แบ็คลิสผมเอ้ยวันนี้มาขึ้นเมื่อวานมีคนเดือดเนื้อร้อนตัวครับ นะครับ ผมเลยแปลกเลยครับว่ามันคืออะไรครับช่องนี้เป็นช่องที่ ไม่ดราม่าครับ ว่ากันด้วยความจริงครับ นะครับ โอ้ป้านเลยเลยวะเตี้ยแน่นเปรี้ยเลย กล้ามเนื้อล้วนๆเลยดูว่าความงามปังเอเชียครับ
ห่างปัดน้องเลยฮะ ก้อนเต็มแล้ว
โอ้อิ่ม บำรุงอย่างเดียวครับ
ปนกโครงอย่างนั้น
มะขามเปียกกับเกลือ ข้าวเย็นกับเกลือ
ตาลจด
น้ำตาลสดกับวันๆกับกินครับ
ได้กินกับมันตรงนั้นมันในบาง มันก็แก่อิ่ม มันกินไม่ได้จะมานั่งร้องทำไรฮะ
เออ มันกิน <laughs> มันกินไม่
<laughs> มันจะนั่งร้องกินนะลูก
มันกินไม่ได้มานั่งรอทำไมนะ เออ
อย่างนั้น
ควาน
แน่
ควานช้างไม่ใช่นักวิชาการครับ ไม่ใช่ด็อกเตอร์ครับ ไม่ใช่ จบเฉพาะด้าน มาหนังวิพากษ์วิจารณ์ครับควานช้างต้องเลี้ยงช้างครับ ต้องปากกัดตีนถีบกับแบบนี้ครับนะครับ
แต่ใน20 วัน
ควานช้างไม่ได้หนังอยู่ในห้องแอร์ครับควานช้างไม่ได้หนังอยู่หน้าคอมไม่ได้เป็นนักเลงคีย์บอร์ดครับ ควานช้างคือต้องเลี้ยงช้างจริงๆครับ นะครับ
ไม่เลี้ยงจริงมันจะอยู่ได้
ไม่เลี้ยงจริงจะอยู่ได้ครับควานยุ่งวะ
อยู่ได้จริงไม่มีใจรักมันอยู่ได้ไหมจุดนี้
ต้องมีใจรัก
หมาล้ำเพชรมึงไปไงเพชรเดียวนะ เดี๋ยวก็ออกอย่างลบเอาอย่างลบเลยละ
ควานช้างไม่มีเวลาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นครับ ควานช้างต้องเลี้ยงช้างครับนะครับอยากฝากไว้คิดครับ พวก FC เลือบเลยรินที่ว่ากัด ครบช้างทั้งหลายครับ โอเคครับ สวัสดีครับ <laughs>